สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันนี้ 4 มีนาคม 2565 นะครับนายวัฒนาเมืองสุข ซึ่ง เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเนี่ยครับได้เดินทางไปที่ศาลฎีกาเพื่อรับฟังคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในชั้นอุทธรณ์คดีที่อัยการสูงสุดได้ยื่นฟ้อง นายวัฒนากับพวกอีก 14 คนกรณีกล่าวหาร่วมกันทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร ซึ่งนายวัฒนาก็มั่นใจนะครับว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีพยานหลักฐานที่นำเสนอต่อศาลว่าไม่ได้ทำอะไรผิดซึ่งก็ ยืนยันไม่คิดที่จะหนีนะครับแล้วก็ตามหาความยุติธรรมมา 15 ปี ผู้สื่อข่าวถามก่อนหน้านี้เนี่ยว่า นายวัฒนานั้นกังวลไหมนายวัฒนาก็บอกว่าไม่รู้สึกกังวล คดีนี้เนี่ยคือเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2563 ศาลฎีกาอ่านคำพิพากษาคดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรเสร็จสิ้นโดยสั่งให้จำคุกนายวัฒนาจำเลยที่ 1 เป็นเวลา 99 ปีตามกฎหมายให้จำคุกได้สูงสุด 50 ปีพร้อมกับจำคุกเสี่ยเปียงจำเลยที่ 4 เป็นเวลา 66 ปีให้จำคุกสูงสุดได้ 50 ปี จำคุกจำเลยที่ 5 เป็นเวลา 20 ปีจำเลยที่ 6 เป็นเวลา 44 ปีจำเลยที่ 7 เป็นเวลา 32 ปีปรับจำเลยที่ 8 200,000 กว่าบาทและจำคุกนายอลิสมันจำเลยที่ 10 เป็นเวลา 4 ปียกฟ้องจำเลยที่ 2 ที่ 3 ที่ 9 ที่ 11 และก็ที่ 10 ที่ 12 13 และก็ 14 นะครับ ในคดีนี้เนี่ยส่วนของนายวัฒนาได้อุทธรณ์คดีในชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ศาลนั้นนัดฟังคำพิพากษาวันที่ 4 มีนาคม 2565 ซึ่งวันนี้เนี่ยองค์คณะชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์คดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทรศาลฎีกาพิพากษาแก้โทษริบทรัพย์วัฒนาเมืองสุขจำเลยที่ 1 จำเลยที่ 4 จำเลยที่ 5 จำเลยที่ 6 จำเลยที่ 7 จำเลยที่ 8 และจำเลยที่ 10 ร่วมกันชดใช้เงิน 89 ล้าน ส่วน อาญาอุทธรณ์จำเลยฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนจำคุก 99 ปีเมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วคงจำคุกจำเลยที่ 1 มีกำหนด 50 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 91 วงเล็บ 3 นี่แหละครับคุณผู้ชมครับท้ายที่สุดนั้นวัฒนาเมืองสุขติดคุกนะครับ ติดคุกแน่นอนแล้วก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายอีก 89 ล้านบาทแต่ว่าร่วมกับจำเลยรายอื่นๆด้วยส่วนนายวัฒนาก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะครับมั่นใจว่าตัวเองนั้นไม่ผิดแต่ว่าท้ายที่สุดนั้น ศาลก็พิพากษาตามนั้นนะครับนั่นก็คือจำคุก 99 ปีแต่ว่าจำคุกได้สูงสุดเป็นเวลา 50 ปีก็เป็นอันว่าสิ้นสุดคดีบ้านเอื้ออาทรนะครับเป็นอันว่านายวัฒนาเมืองสุขนั้นต้องไปนอนในเรือนจำครับ